เดี๋ยวพาทุกท่านมาพูดคุยนะครับกันถึง race สุดดราม่าที่เกิดขึ้นที่ Silverstone กันหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวพาย้อนหลังกลับไปดูนะครับกับ race เมื่อคืนวันอาทิตย์ครับ นี่เลย ในการแข่งขันครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเป็นหนึ่งในสุดสัปดาห์ที่มันค่อนข้างจะยากลำบากของนักแข่งหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องสภาพอากาศ ในวันศุกร์และเสาร์เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีฝนนะครับแต่พอมาวันอาทิตย์ ฝนมันตกลงมาก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขัน ก็ราวๆประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับมันก็เลยทำให้พื้น track มีการอุ้มน้ำไว้เยอะพอสมควรถึงแม้ว่าผิว track ด้านบนมันจะแห้งแล้วก็ตาม มาดูรายละเอียดสนามกันก่อนนิดนึงดีกว่า Silverstone ครับเป็นหนึ่งในสนามที่อาจจะมีความสูงต่ำของสนามเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับสนามนี้เอ่อ all time lap record ที่ทำไว้นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็หนึ่งนาทีห้าสิบแปดจุดแปดเก้าห้า เป็น best race lap นะครับ ก็คือความเร็วสูงสุดในการแข่งขันทำไว้โดย Aleix Espargaro แต่ว่าเรื่องของสถิติเวลาต่อรอบเนี่ย กวาตาโรทำไว้ในรอบ qualify นะครับ เป็นการคว้า pole สามสนามติด top speed สูงสุด สามร้อยสี่สิบจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ทำไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเอเนบาซินินีนะครับ นี่คือ layout สนามมี สิบแปด โค้ง ซิลเวอร์สโตนเป็นสนามลักษณะที่มีโค้งความเร็วสูงเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นสนามที่มีโค้งขวาในส่วนของความเร็วสูงค่อนข้างเยอะ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางด้วยความเร็วสูงๆนะครับ บริเวณ chicane ที่เราจะได้ยินกันนะครับ ตั้งแต่โค้ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เราจะเรียกโซนนี้ว่าโซน slalom ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ รถแข่งต้องต้องเดินคันเร่งให้ดี แล้วก็มี balance ในการพลิกรถที่ดี aerodynamic ก็มีส่วนช่วยเยอะนะครับ รวมไปถึงจุดที่ขึ้นมาสูงที่สุดของสนามนี้อยู่บริเวณโค้ง สิบห้า นะครับ จากนั้นก็จะไต่ลงเนินไปโค้ง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายตรงนั้น ก็เป็นรายละเอียดสนามนะคร่าวๆที่มาให้ดูนะครับ ที่นี่ยาว ห้าจุดเก้า กิโลเมตร ทำให้รอบของการแข่งขันมันค่อนข้างน้อย แต่ว่ารอบหนึ่งจะยาวนะครับ นี่เป็น sector หนึ่งครับ ผ่านโค้งแรกก็ต้องเข้าซ้ายขวาแล้วเข้าซ้ายกว้าง จากนั้นไปเบรกหนักที่โค้ง สาม สลับเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือ sector สอง ทางตรงด้านหลังนะครับ Hamilton Straight ตั้งแต่โค้ง ห้า ไปโค้ง หก เจ็ด แปด เก้า นู้นครับ จากนั้นก็ไปอยู่โซนหลังครับ จาก แปด ไป เก้า มาต่อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ใน sector สาม ซึ่งเป็นโซนที่ slalom อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็โซนสุดท้ายนะครับ ทางตรงยาวตรงนี้ โซนทางตรงที่วัด top speed สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed ที่นี่ จากนั้นมาเบรกแล้วก็เข้าขวา นี่คือส่วนสุดท้ายของสนาม เบรกหนักที่สุดนะครับ ของสนามนี้ก็จะอยู่ที่โค้ง หก โค้ง เก้า แล้วก็โค้ง สิบห้า จุดที่ใช้เบรกหนักที่สุด ตรงนี้เป็นโซนที่ใช้ยางเยอะสุดเลยครับ เพราะว่ามันต้องพลิกรถไปมาเยอะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่คือจุดแซงครับถ้าท่านผู้ชมได้ชมเมื่อวานนี้นะครับก็จะเห็นว่าจุดที่แซงกันได้มีจุดไหนบ้างนี่เลย นะครับก็ โค้งสาม สี่นะครับโค้งหก เจ็ด โค้งสิบห้าโค้งสิบหก สิบเจ็ดก่อนที่จะแซงก่อนเข้าเส้นชัย นี่ครับเป็นการแซงตรง chicane นะครับ สามต่อสี่ มาดู grid start กันหน่อยครับ grid start ในสนามนี้ครับกวาตาราโรได้ pole ครับ ข้างๆเขาก็เป็นอเล็กมาเกสกับฟรานเชสโกบานาย่าในแถวหน้า อันนี้เป็น grid start แรกนะครับซึ่งตัวเลือกยางที่ขึ้นมาอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะกวาตาโรพอเข้าสู่การแข่งขันรอบเอ่อ restart จริงครับเขาก็เปลี่ยนยางนี่ครับส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาให้เป็นตัวเลือกยางแบบ medium medium หมดเลย มาร์คแถวสองครับ grid ที่สี่ต่อด้วยเฟมิโนเดเกกับแจ็คมิลเลอร์ครับ เอ่อไฟโบดี้จีอันโตนิโอใน grid ที่เจ็ดนะครับ grid แปดเป็นลูก้ามารินี grid เก้าเป็นซาโก้ สิบมาโกเบเซคกี้ครับ สิบเอ็ดอเล็กซ์รินสิบสองเป็นโจอันเมียสนามนี้ยามาฮ่าขึ้นมาอยู่ในสี่แถวแรกได้ถึงสามคัน มีสอดแทรกฮอนด้าขึ้นมาสองคันนะครับรวมไปถึงอพิเลียด้วย เอ่อ grid ที่สิบสามเป็นของมอร์บิเดลลี่ครับสิบสี่เปโดคอสตาสิบห้ามิเกลโอลิรา สิบหกราอูเฟรนเดสครับสิบเจ็ดเป็นเอเนียบาซินี่สิบแปดมาริเบียเลส สิบเก้าแบดบินเดอร์ยี่สิบเป็นลอเรนโซซาบาโรรีกับยี่สิบเอ็ดอเลสเอสปาคาโรนะครับ ก้องสมเกียรติปิดท้ายใน grid ที่ยี่สิบสองครับสนามนี้กลับมาครั้งแรกหลังจากที่ ผ่านการผ่าตัดมานะครับก็ในสนามนี้เนี่ย ก้องเองนะครับก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่เยอะมากบริเวณแผลนะครับแผลปริด้วยผมเห็นภาพถ่ายมาก็เลยได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่สามารถเผยแพร่ภาพได้ แล้วในสนามนี้ครับ ลงสู่สนาม session แรกเนี่ยตั้งแต่การซ้อมก้องก็ลงมาด้วยรถเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันของตัวเองนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ เข้าสู่การแข่งขันตั้งแต่หลังจากซ้อม session แรกเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้รถเวอร์ชั่นเดียวกันกับนักแข่ง Honda อีกทั้งสามคนนะครับก็คือ ลูก้ามารินี รวมไปถึงโจอันเมียและโยฮันซาโก้นะครับเป็นรถเวอร์ชันเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ครับน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวก้อง นั่นก็เป็นที่มาว่าทำให้ก้องเองนั้นต้องพยายามฝืนขี่รถแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับรถให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าจะเจ็บอยู่นะครับ ตัวเลือกยางครับกวาตาโร่เปลี่ยนไปใช้ soft บริเวณเส้นชัยเลยเอ่อบริเวณเส้นสตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็บอกว่าตัวเลือกยางเนี่ย soft น่าจะเหมาะที่สุด ส่วนอเล็กกับเปโก้ใช้ medium medium มาร์กก็เหมือนกัน นี่คือการแข่งขันในช่วงแรกครับ พอออกสตาร์ทมาโค้งแรกเลยอเล็กมาเกสพลาดเองครับ พลาดตรงที่ว่าเขาเดินคันเร่งมาครับ แล้วก็กะจะแซงขึ้นไป ใช้องศาเลี้ยวที่มากไปหน่อยครับ grip ยางมันไม่จับ แล้วก็ล้ม นี่ครับจังหวะล้มแบบ ไถไปดื้อๆครับสำหรับอเล็กมาเกส คือตรงนี้ก็ พูดตามตรงว่าเป็นข้อผิดพลาดของนักแข่งเอง เพราะว่าพุ่งมาเร็วแล้วจังหวะที่เลี้ยวเข้าไปครับ องศาในการเอียงอ่ะมันไม่รับกับหน้ายาง ก็ล้มลงไป ตั้งแต่รอบแรกโค้งที่หนึ่งเลยครับ หลังจากนั้นก็เป็นมาร์คมาเกสที่ขยับออกนำ มี กวาตาโร่กับเปโก้ทะยานขึ้นมาครับ และจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ มันทำให้เกิดเหตุดราม่าขึ้นมานะครับ ใน sector ที่สี่ การที่ สองคนนี้ไปเกี่ยวกันล้มครับ ช่วงโซนสุดท้ายเลย chicane ตรง สิบหก สิบเจ็ด นี่ครับ แล้วมาร์คมาเกสก็มาล้มอีกครับ มาร์คมาเกสล้มแล้วถลายมาครับ ก็เป็น scene ที่เห็นเขาเอาตัดสินใจเอาศีรษะเอาหมวกกันน็อกเลยครับโหม่งเข้าไปที่ แท่งโฟมสีขาวนะครับ เป็นจุดที่ดักไว้ไม่ให้นักแข่งนั้น ลัดโค้งหรือว่า shortcut มาร์คล้มไปในรอบที่สองขณะขึ้นมาเป็นผู้นำครับ หลังจากนั้นธงแดงออกครับ ตอนแรกหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่นะครับ แต่ก็ มีการ declare ออกมาครับว่า ตัวของน้ำมัน spill นะครับ มัน spill ลง track ก็คือฉาบเคลือบบน track เป็นน้ำมันที่ รั่วไหลออกมาจากรถแข่งของ แฟรงกี้ มอร์บิเดลลี่ นั่นคือจุดเกิดเหตุนะครับ sector สุดท้าย รถแข่งของ มอร์บิเดลลี่นั้นโดนอเลช เอสปาการโรล้มแล้วถลายมาชน ทุกคนก็ต้องเข้ามาครับ แล้วก็กฎของการแข่งขันนะครับคือการที่ การแข่งขันยังไม่ครบ สาม รอบแรกของการแข่งขันนะครับ หากเกิดธงแดงก็จะเริ่มต้นการแข่งขันใหม่ นี่ครับอเลช อเล็กมาเกสก็ได้ประโยชน์ไปครับ ได้กลับมาแข่ง เช่นเดียวกับมาร์คด้วย กรรมการนะครับก็เร่งเคลียร์ track บริเวณนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันรั่วไหลออกมาจากแคร้ง แคร้งใต้เครื่องครับไหลออกมา Race Direction ก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเมื่อการแข่งขันไม่ครบ สาม รอบสนาม ก็สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้ทั้งหมดทุกคน โดยเริ่มต้นด้วย grid start แบบ original อเล็กมาเกสกลับมาครับ รีบไปแต่งองค์ทรงเครื่อง นี่ครับเขาก็มีภาพให้เห็นชัดเจนครับ บริเวณที่น้ำมันมัน spill ลงไปบน track ก็มาตรวจสอบโดยละเอียดครับ เพราะว่ามันอันตรายมาก รถยาง slick เมื่อขับผ่านนะครับล้อฟรีเอียงองศาไปเหยียบหรือว่าไปเบรกบริเวณนั้นไปเหยียบเข้าว่าลื่นล้มครับล้มง่ายๆเลย จังหวะปะทะคารมกันของ มอร์บิเดลลี่กับอเลสครับมอร์บีบอกว่าเขา ไม่สนใจนะ ว่าสิ่งที่เขาพูดไปแสดงออกไปถึงความโมโหใครจะว่ายังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดนอเลสทำอะไรก็ตามเนี่ยมักจะแสดงออกโดยแบบ โดยแบบเกินเลยมาตลอดนะครับ รอบนี้ คนที่ผิดก็คืออเลสมาทำให้เขาล้ม มอร์บิเดลลี่ก็เลยบอกว่าใส่เต็มครับอเลสก็บอกว่าเออโอเค ผมผิดเอง นะครับนั่นแหละแค่นั้นเลย ก็เป็นภาพที่มาจาก ซี ซี ที วี นะครับก็ได้เห็นว่าตัวอเลสเนี่ยเข้าเข้าโค้งบริเวณโค้ง สิบหกต่อสิบเจ็ด เนี่ยมาพร้อมกันกับ เอเนียบาสตินีนี่ พอเข้าแล้วมันเลี้ยวไม่ได้ครับรถก็ถลายล้มมาปุ๊บ คนที่อยู่ด้านนอกก็คือโมบิเดลลี่ครับซวยไป แต่อย่างไรก็ตามครับกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งหนึ่งครับภายใต้กฎของ Quick Start Procedure กอตาโร่ยังออกจาก pole เหมือนเดิม นะครับในขณะที่นักแข่งคนอื่นๆเองก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวเลือกยางนะครับ นี่ครับออกมากับ soft medium ตอนก่อนออกมาเนี่ยกอตาโร่เหมือนเช็คอะไรหลายๆอย่างนะครับช่วงที่ warm up ออกมากว่าจะออกมาก็หลังสุดเลย เริ่มต้นการแข่งขันครับตั้งแต่ช่วงแรกไปเนี่ย มาร์คขึ้นมาได้ก่อนนะ เปโก้ขึ้นมาได้ก่อนนะครับแต่เปโก้ขึ้นมาก็ดูจะแบบไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่อ่ะเปโก้อเล็กนะครับสุดท้ายกวาตาโร่ตัดในเข้ามาแล้วก็เริ่มยืดห่างออกไปนะครับ แล้วพอเข้ามาสู่ช่วงแบบผ่านไปไม่กี่รอบก็มีจังหวะที่สองนักแข่งดูคาติเองแสดงปัญหาออกมาให้ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับหลุดออกไปทั้งคู่เลยบานออกไปนะครับมันเลี้ยวไม่ได้ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าใส่เปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับ มัน feeling ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ที่นี่ลมแรงด้วย ตกลงไปอยู่ข้างหลัง Honda เลยนะครับ ช่วงประมาณรอบที่สามรอบที่สี่นี่แหละ หลังจากนั้นเปโก้ก็มาล้มครับในรอบสี่ จับ feeling ไม่ได้เลยครับ ล้มลงไป บริเวณนี้นะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตัวเปโก้บัญญาย่าเองก็เจอปัญหาอย่างหนัก เขาบอกว่าช่วงเริ่มต้นมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนยางเข้ามา ในช่วงที่หลังธงแดงนะครับก็เกิดปัญหา ดาวิเดทานอสซี่เนี่ยกุมขมับเลยครับ ถ้าตอนที่ดูการแข่งขันอยู่ดาวิเดแบบโพล่งออกมาแบบโอ้โหแกเซ็งอ่ะ ที่ sector สองครับเปโก้บานาย่า ล้มลงไปครับก็คราวนี้ไม่ได้มีธงแดงออกมานะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุอะไร เปโก้ก็ค่อนข้างจะแบบปวดหัวแล้วดูดิครับลุกขึ้นมาแล้วยังลงไปนั่งอีกคือผิดหวังสุดๆอ่ะ เหมือนคนที่ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดนะครับช่วงนี้สำหรับเปโก้ แต่คนที่ขึ้นนำแล้วขยับห่างออกมาเรื่อยๆก็คือคนนี้ครับ ผ่านการแข่งขันตั้งแต่รอบที่สองที่สามมาเนี่ย ฟาบิโอ กวาตาโร่ยืดมาได้ตั้งแต่รอบสองนะ สอง สามเนี่ยนำอยู่มันวิกว่านะครับหลังจากนั้นก็เริ่มยืดออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเนี่ยครับเข้ารอบที่หก กวาตาโร่ยืดห่างแจ็คมิลเลอร์ที่ใช้รถยามาฮ่าเหมือนกัน ออกมาถึง สี่จุดสี่ วินาที แจ็คเองพอผ่านไปแป๊บหนึ่ง ก็ เริ่ม drop ลงนะครับ drop ลงไปถึงอันดับที่ กลุ่มนี้เลยครับถึงอันดับห้าเลยนะ แล้วจากนั้นเนี่ย ตัวของเบเซคกี้ไล่ขึ้นมาไม่รู้มายังไงครับเบเซคกี้ รูดไล่ไล่ไล่บี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เบเซคกี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับข้างหลังเบเซคกี้ก็มีโยฮันซาโก้ตามมาด้วย แล้วมาร์คมาเกสที่ตกไปวิ่งตามหลังโจอันเมียอยู่พักหนึ่งครับก็ค่อยๆค่อยๆเก็บอันดับขึ้นมานะครับแต่มาร์คก็มีปัญหากับยางหลังเหมือนกัน ยางไม่เกาะแล้วดูคนนี้นั่งตาละห้อยเลยครับ สีหน้าแววตาคือ คือคนที่เหมือนแบบ หาคำตอบอะว่ามันเกิดอะไรกับเขากันแน่ นะครับแล้วพอหลุมมาตรงนี้ครับ เห็นแวบๆไหมครับคนที่ออกไปนอก track ก็คือฟาบิโอ กวาตาราโรครับคุณผู้ชม ผ่านรอบที่สิบเอ็ดมานะครับกวาตาราโร ไม่สามารถที่จะจบการแข่งขันได้ เพราะว่ารถแข่งมีปัญหาแล้วคนที่พุ่งขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ใน race นี้ก็คือมาโกเบเซคคี เบเซคคีสตาร์ท grid ที่สิบนะครับแต่ตามหา race pace เจอแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเบเซคคีก็บีบระยะมาหากวาตาโร่ได้เหมือนกันนะแต่ว่ากวาตาโร่ก็หนีออกไปได้อีก คือ best race lap ในช่วงช่วงที่อยู่ประมาณครึ่งทางเนี่ยเบเซคคีเร็วกว่ากวาตาราโร่นะครับ ดูกล้องจับมาภายใน pit ครับ กูเบลินี่แล้วก็ทอมโมบองครับที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของกวาตาโร่ก็ เสียดายครับ ก็มีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับกวาตาโร่กันแน่ครับพอมาจับตรงนี้ครับ กล้องก็โอ้โหโฟกัสให้เห็นครับ ก็ชัดเจนครับว่าเกิดขึ้นจากระบบ Ride Height Device ระบบปรับความสูงต่ำที่บริเวณด้านหลังครับใต้เบาะหลังเนี่ย มันไม่คลายตัวครับ เปิดใช้ตอนที่เร่งออกจากโค้ง แล้วก็พยายามที่จะปิดระบบนะครับพอไปถึงสุดทางตรงแล้วระบบไม่คลายตัว กวาตาโร่ไปต่อไม่ได้ครับแบบนี้ ทอมก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรน้อง วันนี้เราเร็วที่สุดแล้ว แค่โชคชะตามันไม่เป็นใจเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยมาร์คมาเกสเองก็ไล่บี้อยู่กับกลุ่มนี้อยู่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่เขาชิงอันดับอยู่ก็จะมีแจ็คมิลเลอร์รวมไปถึงแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่นะครับสลับขึ้นลงอยู่ แจ็คเองก็ปั่นป่วนนะครับ ขึ้นมาได้แล้วก็ลงไปอีก ช่วง ห้า รอบสุดท้ายเนี่ยกลุ่มนี้เป็นไฮไลท์เลย มีแจ็คมิลเลอร์ครับไล่บี้กับแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ด้วยอีกคนหนึ่ง แต่แจ็คเองดูเป๋ๆไปครับ ดูสภาพยางหน้าของโยฮันซาโก้นี่ครับ มันหมด มันกรอบ มันปิดปลิวออกมาจากล้อเกือบหมดแล้วครับ ทำให้ช่วงท้ายครับ ตัวของเบเซคีนั่นก็หนีออกไปได้เรื่อยๆ คือเบเซคีเร็วจริงครับในสนามนี้ต้องยอมรับ เป็นม้ามืดของจริงสำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ รถแข่งอพิเลีย และช่วงท้ายครับ รอบสุดท้ายเลยครับ มาร์คมาเกสโดนแฟรงกี้ไล่จ่อ แซงก่อนได้ด้วยครับ แต่ว่ามาร์คไปแซงคืน นี่คือผู้ชนะ มาโกเบเซคีครับ ชนะครั้งแรกกับอพิเลียครับ นี่จังหวะที่มาร์คโดนแฟรงกี้แซง แต่มาร์คเอาคืนได้ครับ มาเอาคืนได้จุดเข้า chicane ครับ แล้วก็แซงออกมา อันดับสองคือซาโก้ครับ อันดับสามก็คือมาร์คมาเกสต่อด้วยแฟรงกี้มอร์เบลลี่และก็อเล็กมาเกส นี่ครับ อเล็กมาเกสสนามนี้แหยงนะครับ เขาขี่ไม่ได้อะเพราะว่าพอล้มไปในช่วงแรกนะครับ อเล็กซ์เองก็ขับแบบค่อนข้างระมัดระวังเลย นี่เป็นชัยชนะแรกของตัวเขาเองนะครับ นับตั้งแต่ย้อนกลับไปครั้งล่าสุดก็คือในอินเดียนกลางปีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ปีกว่าๆนะครับ เกือบจะสองปีอะสำหรับมาโกเบเซคีในชัยชนะ แล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกของเขาด้วยนะครับ กับการแข่งขันให้กับอพิเลีย นี่คือข้อความนะครับ บทสัมภาษณ์ของเปาโล ปาเบซิโอครับ ก็บอกว่ามันคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบ Rear Ride Height Device นี่คือ Motorsport บางอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ นี่แหละครับ เหตุการณ์แล้วก็สาเหตุที่ทำให้กวาตาโร่นั้นไม่จบการแข่งขัน ก็จบด้วยชัยชนะของมาโกเบเซคีครับ แล้วก็มีโยฮันซาโกอันดับสอง มาร์คมาเกสอันดับสาม สนามต่อไปครับ ก็จะไปกันที่มอเตอร์แลนด์อารากอน หกถึงแปด มิถุนายนนี้ ที่มอเตอร์แลนด์อารากอนนะครับ กับอารากอนกลางปี สรุปผลนะครับ ก่อนที่มีการปรับในเรื่องของแรงดันลมยางอยู่ เอา top สิบ ก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเบเซคีชนะครับ ซาโก้อันดับสอง อันดับที่สามเป็นมาร์คมาเกส ซาโก้ได้โพเดียมสอง race ติดแล้วนะครับ น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ Honda สนามที่แล้วที่เลอมองชนะมาสนามนี้ได้โพเดียมอีก มาร์คมาเกสอันดับสามครับดูคาติเกือบจะตกโพเดียมครับสนามนี้มันส่งสัญญาณบางอย่าง ว่ามีบางสนามที่ดูคาติเองอาจจะเจอปัญหา อันดับที่เป็นแฟรงกี้มอร์บิลี่ครับอันดับห้าเล็กมาเกส อันดับที่หกเป็นเปโดรอาคอสตา เจ็ดเป็นแจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่แปดลูก้าเมรินีอันดับเก้าเฟมิเนเรเกแล้วก็อันดับที่สิบเป็นฟาโบดิจิอันนันโตนิโอ นี่คือสองสนามติดต่อกันที่ดูคาติไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ในรอบเมนกลางปี สนามล่าสุดซาโก้ฮอนด้าครับสนามนี้เป็นทางฝั่งของอาพิเลียโดย มาโกเบเซคี สิบเอ็ดเมียครับสิบสองมาริเบียเลสสิบสามราอูเฟนันเดสครับแล้วก็สิบสี่เป็นอเล็กซ์ริน สิบห้าแบรดบินเดอร์ครับ ข้างหลังครับก็จะมีโอลิเวร่าเนบาซินีลอเรนโซซาบารีกับก้องสมเกียรติจันทรา ก้องสมเกียรติช่วงประมาณสองรอบแรกก็ไล่เข้ามาติดลอเรนโซซาบาโรรีได้นะครับติดแบบตามไปกับกลุ่มได้แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีปัญหา ด้วยการบาดเจ็บที่มีอยู่แล้วครับ แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ทีมให้ใช้รถแข่งเวอร์ชั่น ที่เป็นเวอร์ชั่นเดียวกันกับซาโก้เมียกับมารินี ก้องเองต้องฝืนอาการบาดเจ็บ ขี่เพื่อเก็บข้อมูลทางด้าน feeling ของตัวเองกับรถที่ได้การอัปเกรดมานะครับรวมไปถึงกับร่างกายของเขาว่ามี condition แค่ไหนเมื่อจบสุดสัปดาห์นี้ก็จะกลับไปทำงานในเรื่องการฟื้นฟูร่างกาย ด้านหลังที่ไม่จบครับก็มีกวาตาราโรบัญญายากับอาเลชเอสปาการโรครับ คะแนนสะสมตอนนี้มาร์กยังเป็นผู้นำนะครับมีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคะแนนเหนืออเล็กมาเกสอยู่เจ็ดสิบสี่คะแนนเปโก้ไม่มีแต้มในรอบเมนกลางปีอีกแล้วครับโดนทิ้งออกไปเจ็ดสิบสองคะแนนมอร์บิเดลลี่อันดับสี่ครับซาโก้ขยับขึ้นมา top five แล้วคุณผู้ชม นี่คือ หนึ่งในสัญญาณสำคัญในการกลับมาของค่ายญี่ปุ่น อันดับที่หกเป็นฟาบิโอดิจิอันอันโตนิโอครับอันดับที่เจ็ดมาโกเบเซคี อันดับที่แปดฟาบิโอกาตาโร่ครับอันดับเก้าเปโดคอสตาอันดับที่สิบเป็นเฟมินอัลเดเก ในขณะที่มารินีสิบเอ็ดนะครับสิบสองเบียเลสสิบสามโอกุระโอกุระบาดเจ็บที่หน้าแข้งกระดูกหน้าแข้งนะครับต้องลุ้นว่าสนามต่อไปที่อารากอนจะกลับมาได้ไหม สิบสี่บินเดอร์ครับสิบห้าบาเซนินีสิบหกมิลเลอร์สิบเจ็ดอเล็กซ์วินสิบแปดราอูเฟรนเดสสิบเก้าเป็นโจอันเมีย ทากะยี่สิบนะครับมา wild card มา wild card แล้วก็เก็บไปได้ครั้งหนึ่งในสนามที่แล้ว ยี่สิบเอ็ดซาบารียี่สิบสองออคุโซเฟรนเดสยี่สิบสามเป็นโอลิเวร่ากล้องสมเกียรติยังไม่มีแต้มนะครับก็ตามหากันต่อไปครับส่งแรงใจ Constructor Standing ครับดูคติยังนำครับสองร้อยสี่สิบห้าคะแนน Honda ขยับขึ้นมาอันดับสองตามหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนครับ อันดับที่สาม Aprilia สี่ เค ที เอ็ม ครับ Yamaha สวิงเหลือเกินครับจากที่เคยขึ้นมาอันดับสองตอนนี้ตกไปอยู่อันดับห้าแล้ว ก็จากผลงานนี่แหละครับที่กวาตาโร่ไม่มีแต้ม คะแนนสะสมประเภททีมครับ ดูคาติเลโนโวทีมครับทีมโรงงานดูคาติยังคงนำอยู่มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ คะแนน นะครับตามด้วย บี เค เอช Gresini ตาม เก้าสิบสาม คะแนนครับอันดับที่สาม เปอร์ตามิน่าเอนดูโร วี อาร์ สี่สิบหก ก็ยังเป็นดูคาติทั้งสามทีมนะครับที่เก็บคะแนนนำ อันดับสี่ แอล ซี แอล Honda พรวดขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาอยู่อันดับสี่นะคุณผู้ชมเหนือทีมโรงงานของ เอ่อ เค ที เอ็ม เหนือทีมโรงงาน Yamaha และก็เหนือทีมโรงงาน Aprilia ด้วย ผลงานของโยฮันซาโก้ครับ ก็ไล่ดูไปตรงนี้ คะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับอเล็กมาเกสนำตามด้วยแฟรงกี้มอร์เบลลี่ซาโก้สาม ดิกเจียสี่เฟมิเรเกห้าครับเบียเลสหกโอกุระเจ็ด บาซิลินี่แปดครับอันดับเก้าก็เป็นมิลเลอร์ปิดท้ายอันดับสิบด้วยราอูเฟรนันเดส ทีมอิสระครับ เกรซินี่นำตามด้วย วี อาร์ สี่สิบหก อันดับสองห่างสี่สิบสองคะแนนครับ แอล ซี แอล Honda สาม Red Bull เค ที เอ็ม Tech ทรี สี่นะครับ Trackhouse ห้า Prima Pramac Yamaha หก นั่นก็เป็นสถานการณ์ครับที่เกิดขึ้นกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับ MotoGP สนามที่เจ็ดครับ British Grand Prix นั่นเองครับ อ่ะมา ก็เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ทุกท่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ดูประเด็นต่อไป ในการแข่งขันที่ Silverstone เนี่ยสิบเอ็ด ปีครับผู้ชนะไม่ซ้ำหน้าเลย